พารวยมลทกาญคนเดิมนะคะ การชมมือนี้เนาะค่ะแอดเดินทางมา วัดกุดแห่นะคะบังเอิญมาเจอนะคะธุดงค์ปลดหนี้เนาะค่ะวันนี้แอดกับบ่ท่านได้ตามตัวเลขแนวทางปู่ธุดงค์ปลดหนี้ฝาก FC นะคะ มือนี้เดี๋ยวเป็นโอกาสดีเนาะค่ะได้มาพ้อปู่แล้ว กลับมาไปรับชมรับฟังนำกันนะคะ ว่าปู่ธุดงค์ปลดหนี้เพิ่นมีแนวทางปลดหนี้ให้ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2566 ที่จะถึงนี่นะตัวใดนะคะ
ไม่ได้โศกกันแล้ววันนี้ เอาแตะเงิน
กราบนมัสการค่ะ ปู่
นะไปเรื่อยไปเรื่อย
ตามแนวทางโค้งสุดท้ายปู่ธุดงค์ปลดหนี้เนาะค่ะ บังเอิญได้มาพ้อปู่บาวาเนาะค่ะปู่
บางหันบริไทยเนาะ
จ้า
เลขคืออาหารเลขคือสามตัว เลขสามตัวไป
จ้าว่าเป็นยังเดี๋ยวนั่ง
นั่งแล้วนั่ง เลขสุดก้อนนี่เนาะนี่เห็นบ่ เลขนี่ บอกว่าซื้อลงสีได้ซื้อสีนะ
โอ้อันนี้งวดก้อนบอกค่ะปู่
เรื่องว่าบางหันเนี่ยนี่นะ8มี7มี4บ่
ค่ะ
วันนี้เลขมันถึงรางวัลที่2บ่4 7 7บ่ แล้ววันนี้ งวดนี้ งวดสิมานี่ได้ งวดสิมานี่เอา งวดสิมามี2มี2มี5มี3มี6มี5มี3มันนี่มันเลย6เก่ามาหลักร้อยมา6งวดนี้
ค่ะ
หลักร้อยมา6หลักร้อยมา6นี่ วันนี้เลขข้างบนนี่มันมี72มี53บ่ เลขข้างล่างนี่มันจะมี มันจะมีติด3มันจะมีอยู่ มันจะมี63มี93มี65มี95 08มีเขียนมาเขียนมา เขียนอะไรว่าเขียนเอาน้ำหมดจ้ะ
ค่ะ
เขียนน้ำเลขข้างบนนี่มี2คู่72 53แล้วเลขกันซุ่มในเลขล่าง มี69บ่69แล้วก็มี63 93 65 95ซุ่มเลขล่างซุ่ม เลขบนมี2คู่ ท้ายขีกเลขท้ายขีก ข้างล่างข้างบนท้ายคู่เด้อ
งวดสิมาบ่ปูท้ายขีก
ตัวอัน
งวดนี้ละ
บนท้ายคู่ติค่ะปู
บ่ท้ายขีก
บนท้ายขี้
บนท้ายขีก
ข้างล่างนั้นนี่มันได้หกเก่าบ่ท้ายขีกบ่เก่ามันเป็นขีกบ่
ค่ะ
มันขีกแล้วเขาก็เบิ่งว่าตรงมันท้ายขีก ท้ายขีกมันจะมีอย่าง63แม่นบ่93แม่นบ่ มี6มี65 95ที่เท่านี้
แล้วคันวิ่งเนี่ยครับปู
วิ่งหกตัวเดียว
วิ่งหกตัวเดียว
บ่ผ่านแต่แค่วิ่งหก บ่ค่อยส่งไปภาคใต้นี่บ่ค่อย วิ่งหก
วิ่งหก
วิ่งหกบ่ผ่านว่างหันก็ว่าสี่เด้อ
บนท้ายขี้ ล่างท้ายคู่บ่ค่ะ
บ่เลขนี้ลักษณะข้างบนมันถ่ายคู่อันข้างบนมันคู่นี่มันถ่ายขีกจริงๆมันสิออกขีกเลย นี่
บนคู่ล่างขีก
บ่แม่น
ท้าย
หมายถึงว่าเลขเนี่ยถ้ามันเป็นลักษณะหกเก้าเนี่ยมันถ่ายขีกบ่ เลขออกถ่ายขีกข้างล่าง
ข้างล่างท้ายขี้ข้างบนเนี่ยครับปู
คันมัน ถ่ายขีกข้างลังเทียมันออกขีกนำกันนี่ลังเทียมันออกบนนี่ บ่คือกันนี่เห็นบ่ท้ายคู่นี่เห็นบ่ท้ายคู่มีแต่72
อันนี้บนให้ล่างค่ะ
อันนี้ข้างบน
ข้างบน
นะ เลขบนมันจะมีอยู่สองคู่มีนี่มี72มี53
สามตัวนาน283บ่ครับปู
บ่ตัวนี้บ่ต้องเอาดอก
เอาตัวใดจ้ะ
นี่
253กับ653
อยากเอาก็เอาตัวนี้แต่ว่ามันหมายถึงว่าหาจะมาตัดกัน
อืม
แต่ว่าหลักร้อยมันมาหกนี่
ค่ะ
ได้หกมันจะบ่ผ่านบางหันหลักร้อยก็มาสี่เด้มันได้สี่มันได้สี่เก้าทุกคนเนาะ สี่
253 653
สี่สี่เก้านี่เนาะ
กันได้ป่ะค่ะ กัน283เนาะค่ะปู เอากันไว้น้ำเนาะค่ะ
นี่เลขกันมีเท่านี้นี่
มีสามตัวนะมีสองหางมี253กับ653เท่านั้น
เออ
แล้ว283ปูคือตีสี่เหลี่ยมไว้ค่ะปู
โอ้เอากรอบไว้ซื้อๆหมายถึงว่าเลขนี่ เลขซุมนี้มันติดล่าง แล้วมันว่ามันหลายตัวเลยเอาออกมาตัวนี้
ค่ะ วันนี้สองตัวมีตัวไหนแน่ก็จ้า
มี 72มี53
มี 72แล้วก็มี53ค่ะ แล้วบัดนี้
เลขถ้ามันนี่เห็นบ่เดี๋ยวสิอ่านให้ฟัง
ค่ะ
เลขที่มันที่หายไปงวดว่าหันเนาะมี08มี07มี04บ่
ค่ะ
มี58 57 54บ่
จ้า
แต่ก่อนนี่เคยให้ตัวนี้มันเป็น82มันออก82บ่ นี่ตัวนี้เลขตัวนี้ออก 82 54นี่หมายถึงว่าเลขถ้ามันยังเลี่ยงอยู่เนี่ยมันจะออกมาใส่นี่654สินะ
54 ค่ะ
หมายถึงว่าเลขตัวนี้เป็นเลขล่างนี่83
บัดนี้ตัวเลขที่ปู่สิให้ FC เพิ่นไปปลดหนี้เนี่ยแม่นตัวใดแน่ก็ครับปู่
นี่มีสองคู่มีสองคู่
มี253 653นี่เอาไปปลดหนี้เลย
อืม
บัดนี้สองตัวที่ปู่ให้เพิ่นเนี่ยตัวใดจ้า
สองตัวนี้มีอัน ข้างบนนี่มีสองคู่นี่มี72ครับ
ข้างบนนี่มี72กับ53แล้วล่างเนี่ยครับปู่
53
ล่างมีตัวใดแน่จ้ะ
ข้างล่างนี่มันมี 63
มี63
93
93
65 95
65 95
กับ08ตัวหนึง08
กับ08แค่นี้เนาะจ้า แล้ว54 58 57เด็กครับปู่
57บ่มีบ่ต้องซื้อซุ่มในนี้เอาแต่ซุ่มนี้
54นี่บ่ปู
เอา54ไปอีก
การซุ่มนี้มันเป็นเลขบนตรงนี้ ตรงนี้เป็นเลขบน
54น่ะเป็นบน
เป็นบนแต่ว่าซุ่มนี้เลขล่าง บางงานในซื้อทั้งที่บอกก็ซื้อที่ บางหันนั้นว่าสิไปหาร้านซื้อบ้านก็เรียกว่า เขาสิขาย7-8 แสนกันวันนี้ให้บันแดกแล้วไปซื้อก่อนแล้วเรียกว่าเนี่ยไปซื้อรถกัน บ้านหนองย่าง บางหันเลขมาซื้อคำพูด
สองตัวตัวใดให้เน้นเป็นพิเศษปู่08น่ะบ่ที่วงกลมเนี่ยบ่ค่ะ
ที่ข้างนี่นะ
ค่ะ
ตรงตัว
08บนได้ไหมค่ะ
เลขมันเป็นลักษณะนี้ลักเทียมันออกสี่คือกันนะลักเทียมันออกโค้งสินะ
ค่ะ
หมายถึงว่าการมันเป็นลักษณะนี้มันออกที่ข้างล่างที่ ข้างบน
นี่แม่นบ่ค่ะปู่ฝากเบิ่งให้นะจ๊ะ สิ FC เพิ่นสิได้เบิ่งเข้าใจง่าย
เออนี่ละมันได้หาสามมา เลขข้างบนมันได้หาสามบ่หลักร้อยมันมาตัวมัน เออ หลักร้อยมันได้หกมันได้69บ่
ๆค่ะ
หมายได้ว่า69นี่หมายถึงว่า69นี่เขาเอามาใส่ จังซี่นะ653มันสินะ
ค่ะ
ตัวนี้มันได้สองเลขอันนี้มันตรงตรงๆเลขตรงเลข ตัวนี้ตัวแรก
ตัวตรงตรงตรงเลยบ่ครับปู่
เลขตรงตรงๆห้าเทียมันพลาดหลักร้อยนี่มันมาตัวนี้
อ๋อ
มันพลาดแต่ว่า ธรรมดาเลขหกนี่มันบ่พลาดดอกหลักร้อยมันบ่พลาดบางหันก็บ่พลาดสี่ได้หมด บางหันก็ไล่ให้ว่าสี่ 4 4 7 479 478เนาะ
ค่ะ
บัดนี้ซุ่มมัน ซุ่มเลขทางเอ้า เขียนเลขคือเขียนมาสิ ถ้าพอเลขล่างนี่เลขล่างนี่
เอาปู
ตัวนี้เป็นเลขบนนี่เลขบน
กะ 72กับบนเด้หั่นปูล่างสิมี63 93 08 65 95ไหมคะปู
ตัวนี้
อันเทิงๆน่ะเป็นบนไหมค่ะ
นี่บ่ อันนี้บนบ่
ค่ะ
โอ้มันบ่
เครื่องบน
โอ้ตัวนี้ต้องล่าง
จ้า
นี่63 93
เก้า
ครับ
65 95ถือว่าก็ 08 ถือแล้วอ่ะ
ถือบ่ค่ะปู
ถือแล้วอ่ะ
จ้าตามนี้เนาะจ้า
ปูมักตัวใดเน้นตัวใดปูก็บ่เขียนเน้นๆให้นะ
อ๋อ
ก็ยังว่องไวให้เลย
ตัวปลดหนี้เล่าตัวปลดหนี้นะ
ตัวปลดหนี้แม่ปู
ก็บ่ฮู้จักตัวนั้นน่ะฮู้จักแต่ซุมบ่เขียนไว้นี่
อืม ซุมปูเขียนไว้น่ะปลดหนี้ได้บ่ค่ะ
ซุมปวดหนี้ได้แล้ว
253กับ653น่ะตัวปลดหนี้ แม่นบ่ค่ะปู อ๋อ
นี่แหละซุมมื้อนี้ล่ะซุมก็เขียนให้
ค่ะ
ถ้าพอเลขบนน่ะซุมไปซี่บอกมันบ่ ซุมนี้มันเป็นเลขล่างนี่ ซุมพระเจ้าก็เอาซะซุมมันที่ข่อยบอกมาว่า08เป็นเลขล่างมันบ่
ค่ะ
แล้วก็ซุมมัน63 93ซุม65 95นี่ตอนนี้นะ ซุมนี้เลขบนนี่เลขบน เลขบนนี่เลขล่างมันบ่แน่นอนเด้เลขมันบางทีมันก็ออก ขีก ทั้งบนทั้งล่างเฮา มันบ่แน่นอน เพราะว่ามันบ่แม่นเลขนั่ง
นี่คำนวณบ่ปู
มันเป็นเลขนั่งเลขคำนวณเราที่เขียนเรา
ปูบ่ฝันว่างวดนี่
ก็ฝันเห็นรัฐมณีไปหาเขาว่าเอ้ารัฐมณี ถ้าใส่ชุดเขียว ใส่ ผมไม่เนี่ยเอา คลิปเอาหวีปักผมเอาข่อยบ่ให้เจ้ามาว่าเจ้ามาเห็น ว่าเป็นฮอดปลูกเลยมาซั่นว่า เนี่ยเอา ข่อยบ่ให้มา คันมามันสิเกิดปัญหาเดิก็เลยว่าก็เลยบ่นอกจากนั้นข่อยเลยว่าบ่ได้ฝันยังเห็นเลยยังเห็นเห็นเท่านั้นล่ะข่อยฝันเห็นเท่านั้น
ปูฝันว่าจังไดก่อค่ะ
ฝันแล้วที่นี่ไปว่า
ฝันรัดมานี่ไปหาอยู่วัด
อยู่วัด ข่อยบอกว่าบ่ให้เจ้ามาเจ้าคือมาซั่นนะ <laughs> ก็เลยว่า อาจารย์ขอโทษเด้ออาจารย์เด้อ
ค่ะ เอาประเด็นอันนั้นคือความฝัน
ข้อยก็เขียนเลขให้เล่าซุมนี้ละ ซุมนี้ละข่อยเอ้า
ปูได้เขียนเลขให้หน้ารัดมานี่แล้วบอก
เลข บ่
เขียนในฝัน
ในของ ในฝัน
เขียนในวันเขียนซุมมื้อนี้ล่ะ
ตัว253 53น่ะ
นี่ล่ะซุมนี้ข่อยเขียนให้เล่านี่
มันชุดปลดหนี้บ่ค่ะปู
เอาเฮ็ดจังได๋ล่ะผู้พระธุดงค์กับพุทธนี่แล้วพระธุดงค์สิเฮ็ด
โอ้ ปลดหนี้เลยเนาะค่ะ
เนี่ยเลขซุมข้างบนเนี่ยที่ข่อยชี้บอกมันเนาะ
ค่ะ
ได้ละได้ละ
ครับ
นี่เห็นบ่เลขข้างบนบ่ มันสิมีอัน 72บ่53 54เห็นบ่
ค่ะ
คันสิว่าคันมันสิออกสามตัวมัน654เห็นบ่653สินะ
ค่ะ
672สินะ
ค่ะ
คันผู้ใดสิซื้อสองตัวก็คือซื้อสองตัวนี่72 53 54เท่านั้นก็ถึงแล้ว
ค่ะ
ถ้าว่าบัดนี้ซุ่มข้างล่างนี่มัน63 93 65 95เลขมันติดซุ่มมันนี่ วันนี้หลักร้อยมันมาหกนี่บ่นี่หลักร้อย วิ่งหกนี่ ส่วนมากกันเลขเขาสิวิ่งหกนี่ บางหันเขาก็วิ่งสี่ วิ่งสี่จังไดคือว่าเลยวิ่งสี่บ่ เลขนี่เฮ็ดออกมาแล้วได้อันเลข477บ่
ครับ
478 479บ่ มันสิเป็นลักษณะเด้อหมายถึงว่าเลขนี่ ซุ่มมักซื้อสองตัวนี้คือ72 53 54ตอนนั้น ซุ่มเหมือนข้างล่างนี่มัน63 93 65 95ตัวนี้
ครับ08ได้ปู
08เสียงโอ้สีมันอยู่ทางผินบ่เห็น
ครับ
แต่ว่าบ่ฝันเห็นเลข อุเทียอันฝันเห็นแล้วมันแลนมากเลย มันสิถือเลขคำมันแลนมากเนี่ยมันบ่เห็น วางหันเลขมันได้ ท้ายหนึ่งมันบ่
ครับ
ท้ายหนึ่งนี่ ซุ่มซื้อบ่เป็นบ่ถือ เพราะว่าได้49หลักร้อยมาซีนบ่ ได้ว่าซื้อตัวนี้เด้อซื้อเหมือน ซื้อ4191สี่เด้อ ซุ่มเขาซื้อก็มีซุ่มถือซุ่มเขาเจ้าซื้อก็มี ซุ่มเขาเจ้าซื้อไอ้ซุ่มเลขกัน78ก็มี ซุ่มซื้อ477ก็มีซุ่มซื้อบ่ถึงก็มีจังซี่นะ บัดนี้เลขเฉพาะซุ่มนี่ มันได้คักแล้วซุ่มนี่ ได้เขียนหมด
2553 653
เอา
ครับ
ตอนนี้แหละเนาะ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว นั่น วัดรถมันการ
ลงก็ได้มลทกาญได้ ปูว่าซ้ำนี่แหละว่าซั่น
ซ้ำนี่ที่ครับปูซ้ำนี่กับปลดหนี้ได้แล้วเนาะปูเนาะ
เออเอา
นี่เนาะค่ะ
ซื้อ20 บาทกับปลดบ่ได้หรอก
20 บาทปลดมาได้คันเท่าไหร่ปูมันจังว่าสิปลด
ว่าก็ซื้อหลายๆสุดนั้นเนาะ
ซื้อหลาย
ตัวละ4,000 5,000ไปตัวละหมื่น ถ้าว่าแม่มันสิได้จริงๆนะมันสิออกตัวนี้
ๆปูว่าจังไดก่อนจ้า
ว่ามันสิออกตัวนี้นั่น
อ๋อปูวานสิออก653บ่ปู โอ้จะถือใจค่ะแต่ว่าคันสิปลดหนี้ให้ซื้อเท่าไหร่กับปู
ว่า
20 บาทปลดหนี้ได้บ่
ปลดนี้ได้เป็นนี้ทำไอ้ร้านค้านิดๆน้อยๆถ้าเป็นนี้หลายๆเนี่ยก็ซื้อพุ่นละ3,000 4,000 4-5,000พุ่นละ
มันค่อยสิปลดหนี้ได้เนาะปูเนาะ653นั่นแม่นบ่ค่ะปูตัวที่ปูมาคัก ถือ
เนี่ยเราเริ่ม
อ๋อปูว่า
ท้ายขี้ซื้อท้ายขี้โลดเด็กล่างมันซื้อท้ายขี้
ท้ายขี้เนาะค่ะ กันซื้อ3,000น่ะได้ปลดหนี้แท้กันซื้อ20 บาทไม่ได้ปลดหนี้บ่จ้าปัว
เออได้ซื้อปลาทูนะ
ได้ซื้อปลาทูกันซื้อ20 บาทนะคะอยากปลดหนี้ต้องซื้อเป็นพันปูว่า
ยุ่งหลายเอง มันไข่ตัวนึง
ขออนุให้ FC ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้5,000 คูณ5,000